โอเค ผมเบอร์ชื่อ ผมจะต้องให้ชื่อเขาไหมนะ เอาว่าผมให้เครดิตทุกคนเลยละกันนะ เดี๋ยววันกูพวกกูเป็นเจ้าของช่องกูได้เครดิตอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนตามคำสัญญากูจะเล่น ปืนสั้น เอ้ยกูรับปากไปแล้ว แต่กูยังไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะคลิปมันติดต่อกัน เฮ้ย2025แบตกูมี10ใส่นะ แต่กูชาร์จอยู่ด้วยสายชาร์จสีดำทมิฬอันเล็กอยู่วันนี้ แต่ก็ไม่ได้อัดด้วยกล้องนะ โอเคกูอยากรู้จังเลยเสียงกูจะเป็นยังไงวะ โอเคผมจะหายบ้า <coughs> เฮ้ย อันนี้ผมมาเล่นโอ้ยเสียงก็ยังเหมือนเดิม โอเคตอนนี้ผมจะเล่น <coughs> เอ้ย โอเคเสียงปกติแล้ว หรือเปล่าวะ แต่ช่างมันเราจะเล่น เจ้ากระบอกนี้ ซึ่งบอกเลยทรมานมาก แต่ระเบิดเยอะครับข้อดีมันคือระเบิดทั้งนั้นเลยอะว่าง่ายมันคือคามิกาเซ่บอม วันนี้เราจะใช้ระเบิดอะไรก็ดี แต่แนนอันนี้ละกัน อ๋อ อ๋อ oh no oh no เกือบตายมันปาเฟรดมา ผมเป็นพวกแพ้เฟรดซะด้วย You get it กูเก You get it กูเก อย่ารู้หน้าตาเราสึ ว้า ฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก Fuck you มีเปอร์เซ็นต์ย่าตัวแรกของกูมาแล้ว ไอ้ fuck you นี่ก็เก็บไปเยอะจัง เออมันพูดได้ไหมอ่ะ โอ้โอ้โอ้เต็ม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  กูเจอแล้วเมื่อกี้ กูเจอแล้ว target lock อ้าไม่รอด ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ขอบใจ ตายนู่นกูเบอร์4ใช่ไหมใช่ กูน็อกอยู่
Thank you.
Thank you ก็ขอขอบคุณไว้แล้วกัน โอเค นานแน่นอน เพราะเดี๋ยวคลิปไปตอนได้โอเคเราได้ไปมาแล้วก็กินยากันได้ ซึ่งแน่นอนเราเป็นตัวที่มีระเบิดเยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมันนะ ซึ่งกระสุนมันเจาะสองอ่ะแทนที่จะเป็นเจาะศูนย์นะ ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า แต่ขอเจาะเนื้อเยอะๆหน่อยดิ ถ้ามึงจะให้เจาะสองมาอย่างเงี้ยอยากได้เจาะสียังเลยกูจะได้ยิง สามเข้าแล้วกูจะได้ไม่โดนล้อในตี แต่ที่รู้กูโดนในตีเพราะกูมีระเบิดตูม พักกินมีระเบิด โอ้ย เชี่ย ระเบิด ไปเลย กูเป็นตัวสำคัญประจำทีม เพราะถ้าทีมไม่มีกู เขาก็ไม่มีระเบิด เอ้า ชนะ เอ้า เอ้า กูยิงตายไปหนึ่งตัวด้วยระเบิด ไม่ยิงหรอก ปาเลยแหละ
Thanks for the help.
Thanks for the help. Follow me. โอ้ย ลืมสคริปต์ว่ะ Follow me. โอเคนะครับ เขาบอกว่าจะตามเรามา โอเค เราจะใช้ระเบิดนั่นเอง เพื่อทำการนำร่อง โอเค กูเจอแล้วตัวแรก แน่นอนครับ ผมเป็นพวกความรู้สึกช้าเนาะ อย่าโทษผมเลย ความรู้สึกนิ้วผมช้า เห็นแล้วแหละ แต่ตามันตอบสนองช้า เราก็ได้เป็นพวกตอบสนองตาที่ช้ามากๆด้วย เอาตาย ฮะ เตือนนั่นแอน โอ้ my god กูยิงตาย แน่นอนว่ารอบนี้เนี่ยเล่นแต่ระเบิด เพราะกูปืนแม่งกาก ยิงตายด้วยปืนหนึ่ง ปาระเบิดตายได้เยอะเลย เพราะว่าระเบิดนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดในเกม เพราะมันโอเคไง โอ้ มันโดนปาเต็มๆเลย มันไม่ตาย Help ชนะอีกแล้ว ซึ่งด่านนี้ก็ค่อนข้างหินหน่อยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวสคริปต์ไปตอนได้ปืนเลย โอเค ตอนนี้ทุกคนนั้นได้ปืนได้มีดได้อะไรก็ตามแต่ที่มึงต้องการแล้ว แล้วตอนนี้คลิปก็มา 5 นาทีแล้วด้วย ได้ไงวะ ผมลืมอัดช่วงนึงด้วยแหละ ระเบิด กูก็มีระเบิด แถมกูเยอะด้วยระเบิดกูอะ ระเบิดกูเยอะ เอาไปให้หมด ถ้าสดชื่น โอเค เจอตัวแรกแล้ว target lock ตัวแรกเราได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาตัวนี้ โอ้ เพื่อนแย่ง เออ แย่จัง I give you $10. บอง <laughs> โอเค ตัวประจำตี้ จบ